ตรรกะที่เรา stuck อยู่กับ mindset ว่าเราจะต้องทำงานทุกวัน เราต้องทำงานเป็นหนูถีบจักรทำงานแล้วถึงได้เงินเอาตรรกะนี้ออกนะ ว่าเราต้องทำงานเราได้เงินเนี่ยเอาตรรกะนี้ออกซะถ้าคุณอยากจะร่ำรวยมหาศาลมั่งคั่ง หมายความว่าอะไร คุณแม่งจูนกับช่องทางเดียว แต่ถ้าคุณ connect กับจิตวิญญาณ คุณ connect กับทุกประตู คุณแม่งเปิดโอกาสให้กับทุกประตูทุกช่องทางการเงิน ไม่มีข้อแม้ที่เงินจะเข้ามาแค่ช่องทางเดียว ไม่จำเป็นต้องเป็นงานที่ฉันต้องทำงานด้วย แต่ฉัน connect กับทุกประตู ที่หมายว่าเราไม่ควรอินกับการเป็นมนุษย์ หมายความว่าอินกับแค่กังวลเรื่องเงินกับแค่การเป็นมนุษย์ เพราะการเป็นมนุษย์ เพราะการสภาวะของการเป็นมนุษย์ มันคือสภาวะของข้อจำกัด limit แต่ถ้าเราจูนกับจิตวิญญาณ มันคือ unlimit มันคือ unlimit คือไร้ขีดจำกัด มันมีช่องทางการเงินโหหลากหลายช่องทาง ถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลก็คือประตูแม่งรอบสนาม ไม่ใช่ประตูแค่แค่ซ้ายกับขวา ประตูแม่งรอบสนามจะเตะยังไงก็เข้าโกลอะแล้วคนที่ยังไม่รวย คนที่ยังจนที่ติดขัดอยู่ ที่สิบปีแล้วก็ไม่รวย ในการดึงดูดเงิน เพราะเขาดึงดูดเฉพาะเงินที่เขาทำงาน คุณเก็ตป่ะ คุณต้องเชื่อมกับทุกประตู คุณต้องเปิดรับกับทุกประตู คุณต้อง connect กับจิตวิญญาณ คุณต้องเอาเรื่องจิตวิญญาณมาใช้บ้าง คุณต้องใช้เรื่องพลังจิตมาใช้บ้าง นั่นความจริงอะคุณเห็นไหมคนบางคนที่ทำไมธุรกิจเขาร่ำรวยถวาอะไรเงี้ยทำไมธุรกิจเขาไปได้ดี เขาไม่ไหว้พระสวดมนต์ อันนั้นแหละไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรก็ตามมันคือตัวเหนี่ยวนำที่เขาเข้าถึงจิตวิญญาณเนาะแต่ถ้าเราไม่ใช่คนเป็นพุทธเราไม่ได้อินกับศาสนา ถ้าพูดกลางๆก็คือจิตวิญญาณ เขากลับเข้าสู่ภายในของเขา เพื่อจูนกับพลังที่ตกลงมาในจักระที่เจ็ดในกระตุ้นตาที่สามจักระที่หกเพื่อจูนความรวย เพื่อจูนไอเดีย เพื่อจูนความมั่งคั่ง มันคือหลักการเดียวกัน บางทีไม่ต้องทำงานด้วยซ้ำหัวเราะสนุกสนานล่าเริง ผ่อนอย่างอับราฮัมที่ยังพูดเลย ถ้าฉันเป็นคุณนะ ถ้าฉันอยู่ในรองเท้าของคุณสุภาษิตของฝรั่งก็คือ ถ้าฉันเป็นตัวคุณ ฉันจะผ่อนคลาย ฉันจะตื่นมาแล้วฉันจะ เบิกบานอยู่กับการชื่นชมธรรมชาติหน้าบ้าน ฉันจะชิลชิลจิบกาแฟ ฉันจะหัวเราะกับลูกแมวฉันจะล่าเริงฉันจะเสพพลังงานฉันจะไม่เปิดโทรศัพท์ฉันจะเปิดเพลงเพราะๆฉันจะออกกำลังกายฉันจะจัดสวนฉันจะชื่นชมธรรมชาติ คือแบบว่าอับราฮัมฮิกเนี่ยพอพูดถึงการจูนความมั่งคั่งเนี่ย เขาพูดถึงการผ่อนคลายเขาพูดถึงการที่คุณปรับสภาวะอารมณ์ ปรับความ คลื่นความถี่ของคุณให้คุณกลับเข้าสู่คลื่นความถี่ก่อนที่คุณจะมาบนโลกใบนี้ นั่นคือความสนุกสนานล่าเริงที่คุณมีเป็นเนื้อแท้ของคุณอยู่แล้ว คุณฟัง Lady May นะเมย์ใช้ความลับก็คือว่า คุณถามตัวเองให้ได้นะ ที่คุณต้องการความร่ำรวยความมั่งคั่งไอ้พันล้านหมื่นล้านแสนล้านอะไรของคุณเนี่ย จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องการเงินที่เป็นกระดาษเหรอ ไม่ใช่ ที่คุณต้องการที่แท้จริงคือความ มั่นคงในความรู้สึก ความที่คุณรู้สึกว่าคุณสงบใจคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้วคุณรู้สึกเบิกบานคุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้สึกว่า คุณแม่งแบบ ชิลมากเพราะฉันมีเงินแบบใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดแล้วอะที่คุณต้องการเงินคือคุณต้องการความรู้สึกเหล่านี้จริงไหม จริง คุณว่าจริงไม่จริง ชิลมากที่ฉันแบบ เหมือนที่เป็นมีมอะที่มีคนใช้มาปลุกเจ้านายคะตื่นค่ะ จะรีบตื่นไปทำไม เงินในบัญชีชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะ นึกออกไหมนี่คืออารมณ์นี่คือความรู้สึกที่คุณจะต้องเสพ นี่คือการเป็นของคุณที่คุณเป็นแล้วแล้วดึงดูดเงินเข้ามานี่คือวิชาดึงดูด เพราะการดึงดูดคือการเห็นภาพคือความรู้สึก ก่อนที่คุณจะได้รับจากกายภาพ physical คุณต้องได้รับทางด้านจิตวิญญาณของคุณก่อนนั่นคือ non physical ไม่ใช่คุณได้กายภาพแล้วคุณถึงได้ รู้สึก เบเบอันนั้นน่ะเด็กอนุบาลเขาทำกัน แต่ระดับเราถ้าเราจะตื่นในจิตวิญญาณ เราต้องรู้สึก ในการได้สิ่งนั้น เราต้องรู้สึกอินในจิตวิญญาณของเราเรารู้สึกอิ่มเติมเต็มเราจำตัวเองได้แล้วเราค่อย ได้รับทางกายภาพมันเป็นแบบนั้นมันคือแบบนั้น เขาทำงานกันแบบนั้น นี่ถึงบอกว่าทำไมอับราฮัมฮิกถึงให้เราชิลๆผ่อนคลายเปิดเพลงเต้นล่าเริงหัวเราะมีความสุขแล้วสภาวะที่เราหัวเราะเรามีความสุข เราได้เงินเข้าประเดประดังเข้ามามีคนชื่นชอบเรามีคนแบบว่าลูกค้าซื้อของเรา อารมณ์เราดีลูกค้าก็แบบอยากเอฟแม่ค้านี้แบบสนุกดี เวลาที่เราจอยเวลาที่เราแบบอ้าย ซื้อเลยค่ะเลิศค่ะนี่มันดีมากคุณแม่ คนก็กระหน่ำซื้อ แต่เวลาที่แบบซื้อค่ะ ซื้อค่ะนี่คือลดราคาแล้วค่ะไม่ซื้อวันนี้ก็คือไม่ได้นะคะลดราคาค่ะโอ้โหขายเหมือนจะมาฆ่าคน นิยามของ Lady May นะเมย์จะบอกกับตัวเองเสมอว่าเธอต้องจำให้ได้นะ Lady May เธอมาในโลกใบนี้เพื่อมาเสวยสุข ฉันมาในโลกใบนี้ เพื่อมาเสวยสุข ดังนั้นอะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันแบบทำให้ฉันเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันมันไม่ใช่เวฉันนะโอเคป่ะถ้าฉันจะขายของถ้าฉันจะทำอะไรทั้งอย่างฉันต้องความสุขของฉันเป็นที่พึ่งที่นำก่อน เพราะการเงินชอบเวแบบนี้ ฉันต้อง feel ว่าฉันมีเงินฉันต้อง feel ว่าฉัน happy ก่อนเงินมันชอบแบบนี้ เออเอาคำนี้ไปเลยนี่คือเมย์พูดกับตัวเองตลอดฉันมาในโลกใบนี้เพื่อเสวยสุขใครจะบอกว่าเราเกิดมาเรามาในโลกใบนี้เราปีโลกมีกรรม เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามาพร้อมกรรมกรรมของเราจากปู่ย่าตายายกรรมติดตัวกับตัวพวกเรามากูเกิดมากูก็บาปแล้วเหรอ ตอนเด็กอะ เราเกิดมามีการเป็นเผ่าพันธุ์ อะไรวะ กูยังไม่ทำอะไรเลยกูแวะออกมากูก็มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แล้ว นึกออกมากูยังไม่ทำอะไรเลยกูยังไม่ทำบาปอะไรเลยชาตินี้ คุณฟังนี่คือ ถ้าอันนี้คือศาสนาไงอันนี้คือศาสนาไงแต่ว่าถ้าในจิตวิญญาณเขาจะบอกเราเสมอว่า เราเกิดมาเพื่อจะแม่งเบิกบานคุณต้องจำให้ได้ตั้งแต่เกิดว่าคุณจะเกิดมาในโลกใบนี้คุณคุณก็แบบ กระตือรือร้นคุณตื่นเต้นเหมือนคุณจะมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์คุณจะไปเจอแบบสโนไวท์คุณจะไปเจอเอ่ออลาดินคุณจะไปเจอแบบว่าเอ่อเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยในโลกใบนี้แล้ว คุณตื่นเต้นมากแล้วคุณก็เลือกว่าคุณจะไปเลือกไปเกิดประเทศอะไรคุณเลือกมาหมดเลย แล้วพอคุณเลือกมาเกิดปุ๊บ คุณต้องปรับขึ้นความถี่ของความร่าเริงของคุณค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นอ่าเป็นสภาวะของเราเกิดมาด้วยการมีการเปลี่ยนเผ่าพันธุ์เออกูดับฝันกูเลย นึกว่า แม่งดับฝันกูเลย มันต้องแบบจอยร่าเริงแบบสนุกสนานมันต้องแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เวเราอะ และเมย์เชื่อว่าคุณสัมผัสได้จิตวิญญาณของคุณน่ะ ขานรับสิ่งที่เมย์พูด คุณแม่งถ้าคุณตื่นแล้วคุณเข้าใจว่าอ๋อคุณไม่ได้เกิดมาเป็นเผ่าพันธุ์การเป็นเผ่าพันธุ์เหรอคุณ ไม่ เอออะไรก็แล้วแต่ใครจะปลงไม่ฟังคำนี้แล้วไม่รู้สึกว่า ไม่ปลงเว้ย ดิฉันปลงดิฉันไม่ได้ตื่นเลยไม่ได้ตื่นรู้ด้วยซ้ำแต่ดิฉันปลง แล้วคุณรู้ป่ะมันเกิดความกลัว เข้าใจว่ามันเกิดความกลัวพอมันเกิดความกลัวมันก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะเราเกิดมามีกามีกาเป็นเผ่าพันธุ์เราห้ามตัดสินเราห้ามนู่นห้ามห้ามกูห้ามทุกอย่างให้กูหมดเลยห้ามทุกอย่าง พ่อแม่กูก็ห้ามกูหมดเลย จริงไหม พอเริ่มโตคือจิตวิญญาณเราแม่งล่าเริงล่าเริงเบิกบานตื้อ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 เบิกบานมากเบิกบานแบบว่าล่าเริงมากเจอพ่อแม่อีกเจอศาสนาอีก แม่งกูปลงแล้วนะ อีกนิดกูจะไปบวชแล้วนะรู้ไหม อีกนิดกูจะไปบวชแล้วนะกูจะทิ้งทางโลกแล้วนะเออ